แฮร์รี่พอตเตอร์ เออแล้วก็
ค่ะ
ชอบอ่านตั้งแต่ประถมใช่ไหมแฮร์รี่พอตเตอร์
ครับผมก็
แล้วก็อ่านเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา
แล้วก็พวกหนังสือการ์ตูนของทาง
ชอบแนวไหนฮะ
ก็ผมได้ทุกแนวนะครับ
ครับแนวแฟนตาซี
ครับแฟนตาซีแนวรักก็ชอบนะ
แนวอะไรนะฮะ
แนวรัก
รัก
แนวรักแนวรัก
โรแมนติกรักโรแมนติกแฟนตาซีดราม่า
อ๋อ เออ อืม
ฆาตกรรม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาจริงคนอ่านนี่เขาต้องทุกแนว
เดี๋ยว อ๋อ อ่านแนวแบบสืบสวนสอบสวนไหมฮะ
สืบสวนสอบสวนก็อ่านโคนันครับ
โคนันนะคินเดอิจิอย่างเงี้ยเออ ไม่รู้จักเหรอ
ค่ะ รู้จัก
ไม่รู้จัก
แล้วทีนี้เราอ่านเยอะๆอย่างเงี้ยทำไมถึงเลือกมาเขียนแล้วเลือกเป็นแนวแฟนตาซี
แนวแฟนตาซีเนี่ยมันเป็นแนวที่เปิดกว้างนะครับเรา
ค่ะ
ครับ
สามารถใส่จินตนาการลงไปในนั้นได้ไม่จำกัด
อ๋อ
มันไม่จำเป็นต้องมี
อืม
เหตุผลมารองรับเสมอไป มันสามารถแบบว่าเราสามารถสร้างสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงให้เป็นจริงขึ้นมาได้
อ๋อ สร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาได้ตามจินตนาการ
ตามจินตนาการของเรา
ครับ
เออคนแบบว่าตัวใหญ่ๆเอาดูนี่มันเป็นแนวแฟนตาซีที่มาจากจินตนาการทั้งหมดเลยโดยไม่ต้องมีเหตุและผลรองรับ
คือเราสามาร
มันเปิดกว้าง
ถปลดปล่อยจินตนาการเราได้เต็มที่
ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้เราแอบสัมภาษณ์กันไปแล้วว่า เราอ่านมาก่อนแล้วพอเลือกจะมาเขียนมาเลือกเป็นแฟนตาซีเราวางโครงเรื่องยังไง
ก็ตอนแรกเลยผม กำหนดจุดเริ่มต้นกับจุดจบของมัน
ครับ
เออ
คือเราต้องมีจุดหมายปลายทางใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่งั้นเราก็เดินทางแบบไม่มีจุดจบ
ครับ
เออ
อ่า
ก็คือกำหนดในเรื่องของจุดเริ่มต้นจุดจบและการวาง character ของตัวละครเนี่ย
character ตัวละครเนี่ยพระเอกเนี่ยผมใช้ นิสัยส่วนหนึ่งของผมด้วย
อ่า
แซมหยิบ
เป็น
อ่า
ไว้พี่สักเล่มพี่ขอดูหน้าพระเอกหน่อยสิ
อะไรนะฮะเออ
อ๋อ
เหมือนต้นหรือเปล่า
ไม่
เออโอเค
อ่ะวาง character ตัวละครตัวเอกก่อนตัวเอกพระเอกก่อนตัวต้นเรื่อง
ครับ
เราได้ตัวละครตัวไหนมาก่อนฮะ
ก็ได้พระเอกเนี่ยแหละครับ
ได้พระเอกมาก่อน
ครับผมแล้วก็แต่ละเล่มก็จะมีตัวละครหลักอย่างเล่มนี้นางเอกก็จะเป็น เนี่ยครับเป็นองค์หญิง
ค่ะ
อ่า
ก็ เล่มนี้ผมก็กำหนดตัวละครหลักมาสองตัวก็คือพระเอกกับองค์หญิง
ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวฮะ เอาล็อตทั้งหกตอนทั้งหกเล่มที่
ไม่เหมือนกันนะ
มีออกมานี่คือตัวละคร
ตัวละครไม่เหมือนกันครับ
พระเอกนางเอกต่างกัน
อ๋อพระเอกคนเดียวกันแต่
พระเอกคนเดียวกัน
ไม่ตัวนี้ไม่เชิงว่าเป็นนางเอกนะครับเป็นตัวหลักของเล่มนี้
เหมือนตัวที่แทรกเข้ามาในเล่มนี้
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวให้
เริ่มแรกเลยไหม
เล่าคร่าวๆดีกว่าเกี่ยวกับอวาลอน
เล่มแรกก่อน
เออเล่าแบบเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆ
เล่มแรก
เรื่องย่อนะครับ
ครับผม
ค่ะ
คือพระเอกเนี่ยอวาลอนเป็นชื่อเขาชื่อเล่นชื่อวา
ครับ
ว่า
เขาเป็นลูกของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางในตำนานของประเทศญี่ปุ่น
อ่าอ่าอ่า
แต่ คุณแม่เขาเป็นปีศาจนะครับแต่คุณพ่อเขาดันเป็นมนุษย์ธรรมดา
ครับ อ่า
เออ
เป็นลูกครึ่งด้วยไหมฮะ
ครับเป็นลูกครึ่งแล้วเขาเนี่ยดันได้ ดันไม่ได้พลังของแม่มาเลย
อ่า
ได้แต่เชื้อของพ่อมา
อ่า
และด้วยความที่เขาเป็นลูกของปีศาจใช่ไหมครับ
เออ
ครับ
คุณแม่เขาก็เลยอยากให้เขาไปเรียนในโรงเรียนปีศาจ
อ๋อ
อืม
ซึ่งเขาที่ไม่มีพลังอะไรเลยก็ต้องไปเอาชีวิตรอดในโรงเรียนนั้น
โอ
เออ้ ซึ่งต้องเจอการแบ่งแยกชนชั้น
ครับตอนแรกเขาก็กังวลนะครับ แต่ปรากฏเขาก็ได้พบว่าปีศาจก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด
ครับ
ค่ะ
เขาก็เริ่มค้นพบมิตรภาพ
ครับ
ค่ะ
เริ่มมีเพื่อนๆที่เป็นปีศาจครับแล้วหลังๆเนี่ย
ที่เป็นปีศาจ ครับ
พลังเขาจะเริ่มตื่นขึ้นมา
เออเดี๋ยวกำลังคิดในใจไงว่าเฮ้ยพลังเขาจะมาตอนไหนอะ
อืม มีพลังแฝงมีพลังแฝง
มีพลังแฝงครับ
เริ่มตื่นขึ้นมาละ
แล้วเขาก็อย่างเล่มสองเขาก็จะไปผจญภัย นอกโรงเรียนแล้ว
ครับ
อ่ะเล่มสองมาไหนเล่มสองอันนี้เล่มมาเล่มสองค่ะผจญภัยข้างนอก
ครับ ครับ ในครับใน
จบหรือยังเขาจบโรงเรียนหรือยังตอนนี้
อ๋อก็ อันนี้ยังเป็นแค่ช่วงปิดเทอมนะครับ
อ๋อปิดเทอม
ครับก็อย่างเล่มนี้เขาก็ต้องไปช่วยเจ้าหญิงเอลฟ์
ครับ ครับ
ครับที่ เกิดสงครามระหว่างเอลฟ์กับ Dark Elf ขึ้น
ครับ
เขาซึ่งเป็นเพื่อนกับเจ้าหญิงเนี่ยก็ต้องช่วยเจ้าหญิง
อ
ครับ
อ๋อก็คือมันจะเป็นแต่ละเล่มก็เหมือนจบใน
ืม
จบ
ภาคจบในภาค
จบในเล่มครับผม
จบภาคแต่ว่ามันยังเชื่อมต่ออยู่
แต่ก็จะมีตอนใหม่ขึ้นม
เชื่อมต่อ
มีจุด
า
ใช่ครับ
เชื่อมต่ออยู่นะฮะแล้วคือในแต่ละเล่มแต่ละตอนก็จะมีตัวร้ายที่โผล่มา
ใช่ครับ ครับตัวร้ายจะต่างกัน
อ๋อ
ตัวร้ายเราคิด concept ตัวร้ายเราเอาตรงไหนเป็นแรงบันดาลใจ
ก็ผมเป็นคนชอบอ่านชอบดูหนังเนี่ยครับก็
ครับ
character จากหนังจากนิยายบางเรื่องที่มันโดนใจผม ผมก็
พี่ต้น
นำมา ประยุกต์
ประยุกต์ใช้
ใช้ครับผม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เพราะ
ดึงจากดึงแรงบันดาลใจจากเรื่องไหนมาบ้างยกตัวอย่างให้พี่ฟังนิดหนึ่ง
บ้าง
มัน มันก็เยอะอยู่นะครับอย่าง
ครับยกตัวอย่างเช่น
ผมชอบลอร์ดวอลเดอมอร์จากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
อ
ฮะ
ก็
ครับ
ืม
มีตัวร้ายอยู่ตัวหนึ่งที่มี character ใกล้เคียงกัน
นั่นก็คือ
จะให้ spoil เหรอครับ
อ๋อโอเค
โอเค
ยังอุบไว้ก่อนยังอุบไว้ก่อนยังอุบไว้ก่อน
เออ โอเค
ยังอุบไว้ก่อน
หลาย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 ตัวละครที่เราเจอแล้วนี่มีไหมว่าคนรอบข้างเราที่เราเห็นเนี่ยแล้วเราหยิบเอาเขามาอยู่ใน
ฮะ
อ๋อก็มีครับอย่างน้องชายผมผมก็หยิบมานะครับ
การ์ตูนเรา
เป็นตัวร้ายด้วย
อ๋อ
ไหม
เป็นตัวโจ๊ก
เป็นตัวโจ๊กเป็นตัวโจ๊กพี่แนะนำ
บุคลิกแสดงบุคลิกก็เป็นอย่างนั้นเหรอ
นี่หกเล่มแล้วนะพี่แนะนำเล่มเจ็ดตัวร้ายเป็นนางปีศาจ
ครับผม
แนะนำเลย
เขียนยากนะเพราะปีศาจก็สวย
<laughs> โอเค
อ่ะต่อเล่มสองเขาแบบปิดเทอมละไปต่อสู้และเล่มที่สามล่ะ
เล่มที่สามก็ยังเป็นช่วงปิดเทอมอยู่ครับแต่เขา
ครับคือปิดเทอมนานนิดนึง
คือเล่มสองเนี่ยเกิดที่โลกปีศาจนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เล่มสามเขากลับบ้านไปโลกมนุษย์ไปหาเพื่อนเก่า
ครับ
อ
เขา
อ่า
แล้วเขา
ืม
เพื่อนๆของเขาเนี่ยก็ เพื่อนเก่าก็จะไปตั้งแคมป์กันตามภาษาวัยรุ่น
ครับ ครับ
ซึ่งเขาก็ไปด้วย
ครับ
แล้วดันแคมป์ที่เขาไปเนี่ยดันมีพวกปีศาจชั่วร้ายแฝงอยู่
อ๋อเดี๋ยวฮะเพื่อนเพื่อนเขาที่เป็นมนุษย์นี่คือรู้ไหมครับว่า
เขา เป็นมนุษย์ ไม่รู้ครับไม่รู้
ไม่รู้ว่าอวาลอนมีพลังพิเศษ
ใช่ครับ
อ๋อ
พระเอกก็เลยต้องช่วยเหลือเพื่อนๆจากพวกปีศาจนี่แหละ
อืม ครับอ๋อ ผ่านไปเล่มสามอ่ะเล่มสี่เล่มสี่เล่มสี่
เล่มสี่ก็คือ เปิดเทอม
เปิดเทอมเปิดเทอมละเปิดเทอมสอง
ครับ เปิดเทอมสองพระเอกก็กลับมาที่โรงเรียน
ครับ ครับ
ซึ่งที่โรงเรียนเนี่ยมีการจัดงานประลอง
อ๋ออ่าโอเค
จัดงานประลองเพื่อ มันเป็นคล้ายๆกับวัฒนธรรมของโรงเรียนปีศาจนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะหาผู้ที่เก่งกาจที่สุด
ครับ
ซึ่งพระเอกก็เข้าร่วมงานประลองนี้ด้วย
ครับ
เหมือนกระสอบเนาะ
ครับ ไปสอบครับ
ครับ
สอบประลองโอ้
ใช่
จัดอันดับนักเรียนเก่งอ่า
ครับ ก็ เรื่องนี้จะเล่มนี้จะแสดงให้เห็นถึงความพยายามความมุมานะของพระเอก
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่เก่งไงครับเขาก็เลยถูกคนอื่นดูถูกเหยียดหยามไม่มาก
ครับ เออโดนแกล้ง
แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ครับเขาก็
ครับ
สู้มาตลอดจนในที่สุดเขาก็ ทำให้พวกคนอื่นยอมรับได้
ยอมรับได้
ครับเขาก็ลบคำสบประมาทเหล่านั้น
แต่ว่าพระเอกเนี่ยจะได้อันดับที่เท่าไหร่ชนะหรือเปล่าต้องอ่านที่เล่มสี่ต้องอ่าน
ต้องอ่าน นี
ขอ
ต้องอ่าน
่เธอ
spoil
นี่เธอดูอวาลอนสิ
ทำไมฮะ
เสื้อตัวเดียวกันเลยเธอดูสิฉันสังเกตขนาดนั้นเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติว่าน้องใส่สีเทามา
ใส่มาเหมือนกันเลย
ก็ไม่มีอะไรเล่น
อะไร <laughs> ไม่แต่จริงๆก็เหมือนที่บอกว่าตัวละครก็เหมือนเขาก็แบบก็บางทีก็แต่งมาคล้ายๆกันเลยนะอ่ะเล่นต่อไปค่ะ
อ่า อ่ะ เล่มต่อไปเล่มห้าเล่มห้านี่เราแพมแค่นิดเดียวนะฮะหาซื้ออ่าน
ค่ะ
ครับเล่มห้าก็จะเป็น หลังจากเปิดเทอมครับ
ครับ
ก็จะเป็นเล่มที่พระเอกเนี่ยคือในมันจะเกี่ยวข้องกับเล่มสามคือ
ครับ
มีเพื่อนเขาคนหนึ่งได้เสียชีวิตลงค่ะ
ในสงครามเอลฟ์
อ่า ที่ไปเรียนด้วยกันที่เป็นมนุษย์นะครับ
ครับ
เขาไม่อาจปกป้องเพื่อนเขาได้
อ๋อที่ไปตั้งแคมป์ด้วยกันใช่ไหมฮะอ่า
ครับผมใช่ เล่มนี้ก็จะเป็นแนวดราม่าหน่อยตรงที่เขา รู้สึกเศร้า
ครับ
ที่ปกป้องเพื่อนเขาไม่ได้เขาก็เลยเหมือนจะล้างแค้นนะครับ
ครับ
แต่เขาเป็นคนมีคุณธรรมอยู่นะครับเขาจะ ไม่ทำอะไรผู้บริสุทธิ์
ครับ
ครับแล้วศัตรูที่เขาจัดการเนี่ยก็จะเป็นพวกที่มันชั่วร้าย
ค่ะ
อืม
ครับในเล่มนี้เขาก็จะได้พบบทเรียนสำคัญในเรื่อง การสูญเสีย
อ่า
แล้วก็เรื่องครอบครัว
จะสอดแทรก
ความสอดแทรกคือ
ความคิดแล้วก็ทัศนคติเข้าไป
ครับ ผมอยากให้ น้องๆที่อ่านเล่มนี้เนี่ยรักครอบครัวให้มากๆรักพ่อ
ครับ
ค่ะ
แม่พี่น้องของเราเพราะ
ครับ
ไม่มีสิ่งใดมาแทนที่พวกเขาได้
ครับ
ครอบครัวสำคัญสุด
ครับจงทำดีกับพวกเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป
ครับ อื
เออเห็นไหม
มอ่ะ
นิยายก็สอดแทรกความ
ถูกต้องมาเล่มล่าสุดเล่มที่หกฮะ
เล่มที่6 ค่ะ
อวาลอนกับเทวทูตผู้ถูกจองจำนี
โอ่
เล่มห้นาเลยฮะ
นี่คนที่มา
นะ
บนปกเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เสื้อขาวนี่เป็นผู้หญิงครับแต่เป็นเขาปลอมตัวเป็นผู้ชาย
ครับ อ๋อ
มีชุดไหมพรุ่งนี้พี่ใส่ค่ะ คอสเพลย์แล้ว อ่ะต่อค่ะ
ครับเล่มนี้ก็ พระเอกเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นคนเก่งใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีคนอยากได้ตัวเขาไปปกป้องดินแดน
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าระหว่างที่เขาจะได้ปกป้องดินแดนเนี่ยเขาดันถูกตัวร้ายลักพาตัวไปลงนรกก่อน
ครับ อืมแล้วเขาต้อง
เขา ก็ต้องหาทางกลับขึ้นมาให้ได้เพื่อที่จะมาช่วยดินแดนเนี่ย
อ๋อ ก็เพื่อที่จะมาปกป้องดินแดนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็น
ค่ะ ใช่แล้ว
6 เล่มแต่ว่าที่จริงเนี่ยพล็อตเรื่องเนี่ยวางไว้แล้วนะครับว่าจะมีทั้งหมด
8 เล่มจบ
8 เล่มจบนะครับเดี๋ยวติดตามแล้วกัน 7 กับ 8 เดี๋ยวเรายังไม่แพลม
นี่
ครับ
อ่า
นี่สงสัยนะ
ครับ
คือหนึ่งแหละต้นเนี่ยเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนนะคะแล้วอยู่ๆเนี่ยกว่าจะมาเป็นอวาลอนแล้วอยู่ในสถาพรปุ๊บมาเป็นนักเขียนที่นี่ได้ยังไง
ก็ อย่างที่บอกครับผมเป็นคนชอบอ่านชอบดูการ์ตูน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วมีครั้งหนึ่งผมดูการ์ตูนที่ผมชอบมากเลยแต่ตอนจบมันดันทำร้ายจิตใจผมนะครับมันจบไม่ประทับใจเท่าไหร่
ครับ ถ่ายเรื่องอะไรเรื่องอะไร
อ๋อ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไร
เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
อ่า
ชื่อโค้ดเกียส
โค้ดเกียสครับผม
ครับการปฏิวัติของลูลูชคือ ตอนจบนี่พระเอกตาย
อ่า
มันก็เลยเราก็เลยแบบเศร้าอ่ะ
มันหักมุมนิดนึง หักมุม
เศร้า
มันแบบไม่ชอบ
นิดนึง
ผมก็เลยคิดแล้วเอาทำไมเราไม่ แต่งเรื่องที่เราเป็นคนกำหนดตอนจบมันขึ้นมาเองล่ะ
อ่
อ๋อ
ตอนจบในแบบที่เราต้องการ
า ค่ะ
คือเรื่องนั้นแหละเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเขียนอวารอนขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยแต่งลงในเว็บไซต์เด็กดี .com
ครับ
เป็นเว็บไซต์ที่เปิดโอกาสให้เหล่านักเขียนทั้งหลายได้มีโอกาสแต่งนิยายลงในนั้น
ค่ะ
ครับ
เพราะมีนักอ่านเป็นหมื่นคนนะครับอยู่ในนั้น
อ่า
ผมแต่งไปก็ เริ่มมีนักอ่านเริ่มมีคนมาชื่นชอบผลงานเรามากขึ้น
ครับ
ผมก็มีความสุขครับที่พวกเขามาชอบ
เออ
ผมก็เลยแต่งไปเรื่อยๆแล้วมีวันหนึ่งพี่โป่งเป็นบก.ของสำนักพิมพ์สถาพร
ครับ ครับ
เขาติดต่อเข้ามาว่าต้องการต้นฉบับของผมไปตีพิมพ์
อ่า
โอ้
ครับนั่นแหละครับก็เลยเป็นจุดกำเนิดของนิยาย
วันที่เราถูกทาบทามติดต่อมาเรารู้สึกไงบ้าง
แล้ว
จริงหรือเปล่าวะ
นี่โทรผิดป่ะฮะนี่โกหกกันหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ครับ
เออ
คือ ผมก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักว่าบก.เป็นใครอะไรยังไง
ค่ะคือ
ครับ
ก็เลยคิดว่าอาจจะแกล้งกัน
อะไร
ครับ
ก็ วันที่เขาบอกปุ๊บ ผมก็เนี่ยแหละครับไปหาถึง สำนักพิมพ์เลย
ครับผมดูซิว่าจริงหรือเปล่าแบบพี่โป่งเลย
ครับ ครับถึงสำนักพิมพ์
นะครับแต่สุดท้ายก็จริงแล้วก็ถูกตีพิมพ์ออกมาเล่มแรกกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
ก็ค่อนข้างดีนะครับ
ในแล้วในเว็บไซต์กับแฟนๆที่เด็กดีอะฮะ
เขาก็ยังตามอุดหนุนอยู่ครับคือ
ตามไปซื้อมาอ่าน
ครับแม้ว่าจะอ่านในเว็บจบแล้วเล่มหนึ่งแต่เขาก็ยังตามอุดหนุนอยู่
ครับ อ่า
ก็ซึ้งใจมากเลย
อันนี้
ค่ะแล้วในช่วงนี้มีหนังสืออะไรที่เราอยากจะพูดถึงไหมคะ
หนังสือคือปีนี้เป็นปีแรกเลยที่สถาพรได้นำนิยายแปลต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ก็มีเรื่อง Artemis Fowl
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องเป็นนิยายแปลไต้หวันชื่อ Absolute Zero สืบสยองกับเรื่อง Resident of Monster หอพักป่วนอลเวงครับก็เอาเรื่อง
ครับ ครับ
Artemis Fowl ก่อนนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ย ได้ยินว่ากำลังจะทำเป็นหนังจอเงินด้วยครับ
จริงเหรอฮะ
เอ้ย
เป็นนิยายที่ขายดีมากทั่วโลกเลยแปลมาแล้วหลายภาษา
อ๋อแต่ว่าเป็นของประเทศ
ของทางฝั่งตะวันตกของอเมริกาครับ
อ๋อครับครับ
คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Artemis Fowl เป็นชื่อพระเอกนะครับ
ครับ
ก็เหมือนอวาลอนเป็นชื่อพระเอก
อ่า
Artemis Fowl หรืออาร์ตี้เนี่ยเขาเป็นเด็กชายวัย
ครับ
12ซึ่งเป็นอัจฉริยะฉลาดมากแต่เขาดันฝักใฝ่กิจกรรมนอกกฎหมาย
ครับ
คือเพราะว่าตระกูลเขาเนี่ยเป็นตระกูลอาชญากรรม
ครับ
และเขาเนี่ยต้องการกอบกู้ชื่อเสียงของตระกูลคืนมา
ครับ
เขาก็เลยคิดแผนการไปจับตัว fairy ในที่นี้หมายถึงภูตตามตำนานนะครับ
ครับ
แต่แผนการมันนั้นไม่ง่ายตรงที่พวก fairy เนี่ย